เดินมาถึงก็โอ้โห หญ้าครับหญ้าขึ้นเต็มเลยครับผม อ่ะ ว้าว เอาโอ้โห <coughs> นอนอยู่ในพื้นเลยใช่ไหมลูก นอนอยู่ในพื้นเลยใช่ไหมคะ โอ้โหเริ่มโตแล้ว โตแล้วนะคะทุกคน ยังอยู่ยังอยู่ นี่ค่ะ เริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้ว เริ่มโตแล้วนะคะ ปาด โตอันนี้ก็โตมากเลย อันนี้ก็ลงดินเลยนะคะ ดินเลย เดี๋ยวเอาเชือกดึง เดี๋ยวเอาเชือกดึงเนาะเชือกมาแล้วขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้ว นะคะโอ้ อันนี้น่าจะเป็นลูกใหญ่นะ ใหญ่สุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ว้าด อันนี้ก็ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ มันยังไม่แก่นะคะทุกคน อันนี้ก็แอดเอ็นก็ไม่ได้เอาถุงมาใส่เนาะเดี๋ยวเอามานะคะ ปาดอันนี้ก็สองลูกนะคะ สองลูกเขาอยู่ด้วยกันอันนี้แฝด นี่แฝดนะ อันนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะเริ่มโตแล้ว อันนี้ก็เริ่มโตแล้วก็อยู่ด้วยกัน นะคะโอ้นู่นอีกตัวลูกหนึ่งอยู่ข้างบนพูดนู่น ก็อีกลูกหนึ่งนี่นะคะ ปาดก็เริ่มโตแล้วนะคะเดี๋ยวเอเดนก็ปล่อยให้มันแก่นะคะอยู่บนต้นเลย นะคะไม่ได้เก็บไปบ่มนะ นู่นนะคะอีกลูกหนึ่งอยู่ทั้งผู้นู่น นู่นนะคะ ไม่ได้ขึ้นเอาถุงไปใส่เนาะ เดี๋ยวจะเอาถุงมาใส่อีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ พอดีเรามีถุงอยู่นะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมมันโดนแดด มันโดนแดดนะมันก็จะเหมือนแบบว่าโดนแดดเลียเนาะนะคะ เหลือกี่ลูกเนาะเดี๋ยวนับก่อน เผื่อเสี่ยงโชคพรุ่งนี้เนาะ1ลูก 2 3 4 5 6ถูกไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17นะคะทุกคนเหลือ17ลูก นะคะทั้งต้นเหลือ17ลูก นะคะเดี๋ยวนับใหม่ก็ได้เผื่อความแน่ใจ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17นะคะนับยังไงก็ได้17นะคะ17ลูกเนาะ นี่ค่ะ โอ้มันออกยอดใหม่มาแล้วเนี่ย นะมันออกยอดใหม่มาแล้วทุกคน นี่นะคะ ปีนี้ได้กิน17นะคะ17ลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นบ้างเนาะ เป็นยังไงบ้างเนาะนะคะ อันนี้ต้นนะอันนี้ก็เป็นมะม่วง พันธุ์ เขาเรียกว่า ขายตึกนะคะ พันธุ์ขายตึก นี่ค่ะต้นยางนาของเรานะที่อยู่ติดกับตรงที่ดิน SN เลยนะคะตรงนี้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะตัดกิ่งลงมาด้วย นะอันนี้ต้นผักเม็กนะคะ มีฝนเนาะมันก็ขึ้นเอง ผักเม็กนะคะผักสเม็กผักเสม็ด เนาะอันนี้ก็ต้นลิ้นจีนะ อันนี้ก็ปลูกไว้ขึ้นไม่ขึ้นก็นะ ดูนะคะ <laughs> อันนี้ก็ต้นมะม่วงเขียวเสวยใหญ่เหมือนกัน นะอันนี้ก็ปลูกรอบๆข้างๆข้างๆบ้านนะคะ จากข้างๆตรงที่เราจะทำเขาเรียกว่า ทำกำแพงเนาะ ทำกำแพงบ้าน อยู่ด้านหลังเลยนะคะ อันนี้ก็ต้นมะม่วงพันธุ์ขายตึกนั่นเองนะคะ ขนุนหนุนนำมาเป็นยังไงบ้างก็คือแอนไม่กล้าปลูกเยอะนะเพราะว่าเราต้องทำบ้าน ดูบริเวณก่อนว่าตัวบ้านเนี่ย นะ เราจะต้อง ทำถึงตรงไหนเนาะเพราะว่าของเรานี่อยู่ตรงมุมนี้เลยนะคะ ของแอนก็จะอยู่มุมนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นมุมข้างบ้านพอดีนะคะ อันนี้ที่ปลูกนี่ก็คือปลูกด้านหลังบ้านเนาะเพราะว่าพื้นที่ที่จะทำบ้านก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ตรงกลางเลยนะคะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงนะคะนี่ เนี่ยก็จะเป็นเสาหลักตรงนี้เลยนะคะ เป็นรั้วเนาะนะคะตรงนี้ก็จะเป็นไว้เป็นแบบ ทำกำแพงแล้วก็ทำเป็นทางเดินนะ ตรงนี้ทางเดินนิดนึงนะตรงนั้นก็จะเป็นตัวบ้านไป เนาะตัวบ้านไปถึงนู่นเลยนะคะจ้ะ นะแล้วก็พื้นที่ด้านหน้าเนี่ย พื้นที่ด้านหน้าเราก็ไม่ได้เว้นไว้เยอะเนาะนะคะ พอที่จะมีที่จอดรถสัก คันหนึ่ง นะคะ เราก็เว้นด้านหน้าไว้นิดนึงนะคะ ไว้ปลูก นะ ตรงมงต้นไม้นิดหน่อยเนาะนะคะตรงบริเวณตรงนี้ นะตอนนี้ก็ สร้างไปถึงนี่เลยนะ สร้างให้เต็มนู้นเลยนะคะ นี่ก็ไว้ทางเดินนิดนึง ไว้ทางเดิน เดินหลังบ้านเดินไปหลังบ้านทางนู้นเนาะ ต้นมะม่วงนี้เราก็ไม่ได้เอาออกนะ FC เพราะว่าปลูกแล้วนะคะเขามีลูกแล้วไม่ได้เอาออกนะก็อยู่ในส่วนของห่างจาก กำแพงนะคะที่ดินนะคะมา3 เมตรนะคะ มา3 เมตรตรงนี้ก็จะเป็นปลูกเป็นบ้านไป นะปลูกเป็นตัวบ้านไปเนาะ นะคะก็ ตรงนี้เราก็เว้นเป็นถนนให้ไปนะเว้นแล้วนะคะจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วนะคะตรงนี้จะเป็นรั้ว ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วทำเป็นรั้วกำแพงด้านหน้าบ้าน นะตรงนี้ก็จะเว้นไว้นิดนึง นะไว้นิดนึงนะคะ นอกนั้นก็จะทำเป็นตัวบ้านเลยนะคะ ทำเป็นตัวบ้านเลยนะทุกคน เนาะ นะพื้นที่มันก็ไม่ได้ ใหญ่มากนะคะค่ะ ตรงนี้ก็ทำเป็นที่เป็นตัวบ้านมาถึงนี่เลยเนาะนะคะก็จะมีมุมนี้นะมุมนี้ก็เผื่อมีต้นไม้มาบังเป็นร่มๆนะคะจ้ะต้นมะม่วงก็ให้เขาอยู่อย่างนั้นแหละ นะเพราะว่ามันได้ผลผลิตกินแล้วนะคะ จ้ะ ได้ผลผลิตกินแล้ว นะก็ไว้เป็นแบบนั้นเลย อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้เป็นที่ของแอดแอนนะคะ เป็นที่ของแอดแอนเนาะนะ ตอนแรกมี น้องหมาเขามาขุดหลุมตรงนี้นี่ นะคะแอดแอนก็เอาดินมากลบแล้ว เนี่ยค่ะขุดจนแบบลึกเลยนี่ นี่นะคะเนี่ยขุดจนแบบ นะเราต้องเอาดินมาใส่ใหม่ นะ เดี๋ยววันที่เราจะ ลงเสาลงไรเดี๋ยวเราก็จะนะเอารถมาบดอีกรอบหนึ่งเนาะเอารถมาบด นะบดพื้นนะคะ จ้ะพวกหญ้าพวกอะไรเขาคงจะนะ กำจัดหญ้า ตรงนั้นก็ให้หญ้ามันขึ้นไปก่อนให้มันกั้นดินไว้ก่อนเนาะ นะ นะ กั้นดินไว้ก่อน เนี่ยค่ะที่นะคะ ก็จะเหลืออยู่97ตารางนะคะจาก100ตารางเนาะก็จะเหลือเพราะว่า เราเว้นให้กับ ทางถนนนะคะด้วยกันนะคะจ้ะแอดแอนก็จะอยู่ติดกับแม่อ้วนนะคะ FC นะอยู่ติดกับแม่อ้วนนะคะจ้ะเป็นของแม่อ้วนอันนี้ก็แอดแอนนี่ก็แม่อ้วนแล้วก็แม่ป้าแม่หน่อยพี่เหนียวนึ่งนะคะนู้นทางนู้นเลยนะคะแถบนี้ก็จะมีแอดแอน แม่อ้วนแม่หน่อยแล้วก็พี่เหนียวนึ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้เดินมาดูมะม่วงนะคะก็เลย มาดูที่ดินด้วยนะคะจ้ะ ดูที่ดินด้วยนะว่าเราจะ ทำแบบไหนเนาะนะคะทำแบบไหนส่งบ้านเรามีแล้วนะคะเรามีในใจแล้วนะคะ จ้ะ รอแต่งบประมาณ <laughs> พรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีเด้อองค์ปู่นะ คะแล้วก็ฝาก FC ทุกท่านช่วยเยี่ยมชมคลิปช่องแอนแฟมิลี่เนาะช่วยหา งบประมาณซื้อเสาด้วยนะคะ นะก็จะใช้เสา12ต้นนะคะใช้เสา12ต้น เป็นโมเดิร์นนะคะเป็นโมเดิร์นนะคะจ้ะนะโอเคเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราก็ได้เห็นพื้นที่ไปแล้วนะคะทุกคน นะพื้นที่นะ100ตารางนะคะ นะ100ตารางนะคะ จ้ะ เราก็มีแบบนะคะในใจแล้วว่าเราจะทำอะไรบ้างนะคะ ตัวบ้านก็จะเป็น มีห้องพระ มีห้องนอนแอดแอนห้องนอนน้องเฟิร์นน้องฟาง แล้วก็ห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำนะคะจ้ะ นะเพราะว่า เผื่อ ถ้าเป็นโรงจอดรถก็เดี๋ยวดูว่าเขาจะสามารถ ทำต่อจากตรงนู้นได้ไหมนะคะ วางไปทางนู้นนะคะ ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวรอปรึกษา ช่างต่อไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ